ปลานี่มันราคาถูกกว่าเขา บ่แพงนะครับ มันนี่ 70 บาท ถูกสุดแล้วพี่น้องอยู่ดูไบนะครับ เป็นปลาตาเดียว ตัวเดียว 300 ว่าสิซื้อมานึ่ง <laughs> ซื้อมานึ่ง ซื้อมาทอดราดพริก โอ้ แพงโพด บ่กล้าซื้อ <laughs> ก็คือปลาตัวนี้ คือปลาทูน่าน้อย สองตัว 70 บาท บ้านเฮา ผู้ลางคนก็บ่มักนะพี่น้อง ปลาทูน่า เนื้อมันแข็ง มันแข็งคอ ผู้บ่าวหนองบัวบ่กินเลย ว่ามันแข็งคอ ว่าผมมัก ไว้มีเงินก่อน <coughs> ไว้มีเงินก่อน ซื้อปลาตาเดียวมานึ่งกิน ซีอิ๊วคือเป็นตาแซ่บพี่น้อง ปลาเก๋าน้อยอะ ทอดราดพริกก็แซ่บกัน ราคาบ่แพงปานใด ตัวส่ำ 3 นิ้ว 4 นิ้ว ปลาเก๋าน้อย ทอดราดพริกแซ่บ แตงกิ่งบ้านเฮา บ่ค่อยมีมาขายนะครับผม โดยมีมาถึงตัวราคาแพงขนาด นี่เป็นแตงญี่ปุ่น ผมว่า รสชาติมันสู้แตงกิ่งบ้านเฮาบ่ได้ ว่าสิตำว่าสิผัด แตงบ้านเฮาแซ่บกว่า แตงหมู่นี่กิน นิยมกินหน่วยอ่อนมันนะครับผม